ใครปาดผมได้วันนี้วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะ ใครปาดผมเป็นโป๊ะปาดผมได้อะเดี๋ยวเติมให้อีกร้อยดาว <laughs> ผมถ้ากับดักก็โหวตแดงเลยมีใครเป็นกับดักไหม
ได้เวลาแล้วนะครับ
เรียบร้อย ไอ้ซับเปียในห่ำเอ้ย เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะเจ๊ก็นี่ก็ผมแซนต้าเพชร <laughs> เออมันจะดูแปลกๆหน่อยนะ <laughs> โอเคครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำตามสัญญานะ จะแจกดาววันนี้ วันคริสต์มาสวันนี้แหละ วันที่ ยี่สิบห้า นะ โอเค ก็ใครที่กดไลค์ของผมอันดับหนึ่งนะ ผมจะแจกไปเลย โอเคนั่นแหละไปดูกันเลย วันนี้ครับผมเข้ามาหน้าโปรไฟล์ฮีโร่เพชรนะ ตอนนี้ก็ อันดับหนึ่งชาร์ตเดือน ได้แก่ พี่คนนี้เลยนะครับผมก็เขามีช่อง YouTube ด้วยนะ ผมไปส่องมาแล้ว <laughs> ฝากติดตามกันได้นะครับผมก็นั่นแหละ แต่หลายคนบอกว่าพี่ พี่จะแจกแต่ อันดับหนึ่งคนเดียว อย่างนี้ใช่ไหม มันก็ใช่ครับผม แต่วันนี้แซนต้าเพชรมาทั้งที เราแจกอันดับสองไปด้วยไป พ่วงไปด้วย <laughs> ผมให้อันดับสองห้าร้อยดาวเลย โอเค นั่นแหละ แล้วเราจะไปซุ่มกันวันนี้ เออ ซุ่มแจก เดี๋ยวผมขอเลื่อนกันนะ เนี่ยเลื่อนจิ้มไปเลยแล้วกันนะ จะได้ซุ่มๆไป เอาสักสองคน คนละร้อยดาวนะ มาซุ่มกันร้อยดาว ใครได้ไป เงี้ยว โดนไหมวะ โดนครับผม คนนี้ครับผมร้อยดาวครับ ผมกดตรงไหนวะ นั่นแหละ คนนี้ได้ไปครับ อีกร้อยดาว ผมขอดู ไอ ดี ก่อนนะ นี่ ไอ ดี นะ ไอ ดี นะ ฮีโร่เพชร ตรงนี้นะ ฮีโร่เพชร โอเค มาครับผม อีกร้อยดาวนะ เงี้ยว
เป็นเหี้ยอะไรของมึงอะ
โดนยังวะ ไม่โดนครับผม ไม่โดนเอาไม่ ไม่โดนเอาไม่ เงี้ยว <laughs> ไม่เอาไม่ เหมือนผมแอบมอง เงี้ยว โอ้ย มองอีกแล้วห่ำเอ้ย เงี้ยว โดนยังวะ ไม่โดนครับผม โอ้ กดอะไรวะ <laughs> มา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  ปึ๊บ โดนยังวะ
อย่าตบแม่งเลย
โอเคโดนแล้ว คนนี้ครับผมได้อีกร้อยดาวนะครับผม ดู ไอ ดี ไว้นะฮีโร่เพชร โอเค ไอ ดี มาครับผมก็แจกไปสี่คนแล้วนะ ตอนนี้ โอเค มาแล้ววันนี้ผมว่าจะเข้าไปเล่นด้วยนะแซนต้าเพชร ใครปาดผมได้วันนี้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะ ใครปาดผมเป็นโป๊ะปาดผมได้อะเดี๋ยวเติมให้อีกร้อยดาว <laughs> เออ ไปแจกเลย แม่งเอ้ยนึกว่ามิสเตอร์เพชร <laughs> โอเค โอเคซานต้าเพชร ไปเริ่มเกมกัน ใครปาดผมได้เอาไปเลยร้อยดาว อันนี้ไม่ได้เตรียมมาใครเลยนะเว้ย เออ มามามา โอเคโอเคอุ้ยมีมีแต่ พวกเด็กๆครับผมโอเค ใครปาดผมได้เอาไปเลย เออเออ <laughs> แซนต้าเพชรอะ มามามา ใครปาดผมได้ โอเคเป็นลูกเรือเว้ยเฮ้ย เป็นกับดักไปเลยไหมง่ายดีเฮ้ยเป็นหมอดีว่ะ จะเล่นนาน เอาจริงๆผมก็ไม่ได้ใกล้ๆกากาอย่าให้ปาดขนาดนั้นนะ <laughs> มาใครปาดผมได้เอาไปเลยร้อยดาว โอเคมีนักล่าพร้อมว่าพร้อมลบไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย ซิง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 
Nope.
โอเคซิงครับผม ไอซิงไอซิง ไอซิง โอเคมีศพมีศพ ไม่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 มีศพครับผมอยู่ตรงนู้นนะต้องเล่นไปตามเกมนะผมเล่นตามเกมนะ ซานต้าเพชรยังไม่ได้แจกเลยเฮ้ย
เออเอาสีมิ้นไปเออสีมิ้นไป เอามิ้นไปเอาสีมิ้นไปเออ เอ้ยมันเล่นเป็นฆาตกรบ่อยอ่ะมันเล่นเป็นฆาตกรบ่อยไม่รู้ว่าเป็นโจ๊กหรือเปล่าเออ
เฮ้ยโหวตออกไม่ได้นะเว้ย
อ่าหมอมีนะหมอมีนะกับดักมันซ้ำได้โหวตสีแดงไปโหวตสีแดงไปกับดักมันซ้ำได้
เออแล้วแล้วถ้าแดงเป็นโจ๊กล่ะผมไม่ได้เป็นผมเป็นซานต้า <laughs> เออไม่เห็นโมกซานต้าเหรอวะ เนี่ยเสียงแดงเลยเนี่ย เออผมเป็นซานต้าคุณจะโมดผมได้ไง เออผมผมวิ่งตามไปเปิดไฟอยู่ผมเป็นคนเปิดไฟนะตอนเนี้ยโปรสีเขียวไปผมว่าสีเขียวน่าจะเป็นนะจากความสงสัยของผมแล้วสงสัยเขียวสุดแล้วตอนเนี้ยแต่ไม่ต้องไม่ต้องเชื่อก็ได้นะผมแค่สงสัย
Nope.
เสียงคุ้นๆแต่ผมว่าไม่ใช่ตัวจริงแน่นอน
เออตัวปลอมไง
ผมว่าไม่ใช่ตัวจริงแน่นอน ไอฮีโร่เพชรเนี่ยมันใช่ตัวจริงผมว่าไม่ใช่ตัวจริง ตัวจริงก็เวอร์แล้ว
<laughs>
ดูทรงน่าจะไม่ใช่ของจริง
เออของปลอม
เอฟ ซี ครับพี่ เอฟ ซี ครับผม เอฟ ซี พี่ครับผมเอฟ
โอเคโอเค
ซี พี่ครับ
เมื่อกี้ ที่ เริ่มเกมมาใช่ไหมก็ยังไม่ได้เดินเลยแล้วสีน้ำตาลมันก็เดินมาใกล้ๆแล้ว มันห่างไปแค่วิเดียวอ่ะสีแดงก็กด report เลยอ่ะ แล้วน้ำตาลก็ตายอันนี้ไม่รู้นะว่า
กับดักหรือเปล่าวะ
อะไร
กับดักหรือเปล่า
เอฟ ซี ครับพี่สีฟ้ามิ้น
ผมถ้ากับดักก็โหวตแดงเลยมีใครเป็นกับดักไหม
ได้เวลาแล้วสินะที่ฉันจะได้ ถ่ายคลิปลงว่าไอ้นี่ตัวปลอมหรือเปล่าวะ
ปลอมไง
ไม่เป็นไร
เรียบร้อยโหวตโจ๊กออกอดนะเว้ย
ซีครับพี่ เอฟ ซี ครับพี่
<laughs> โหวตโจ๊กอดอดนะเว้ย
เอฟซีครับ เอฟ ซี ครับกินไหมครับหมด
เรียบร้อยไอ้ซับเปียในห่ำเอ้ย เรียบร้อยครับผมแซนต้าเพชรออกแล้วไอ้ยะไอ้ยะ อดไป <laughs> อ่า อดไปครับผมร้อยดาวนะครับผมเพราะไม่มีใครปาดผมได้นะอันนี้โหวตผมออกเองนะ <laughs> โอเคโอเค ไปไปเล่นกันต่ออีกสักตาหนึ่ง เออยังไม่ได้แจกเลย แซนต้าเพชรอยากแจกเนี่ยร้อยดาวใครปาดได้เอาไปเลยร้อยดาว ไปเริ่มกันต่อ <laughs> ทำเปลี่ยนสุดยอดเลย โอเคโอเคมา เฮ้ยเดี๋ยวผมเอาบัตรลูกเรือไปด้วยว่ะเดี๋ยวได้เป็นตัวแฝง บัตรลูกเรือ โอเคซานต้าเพชรไปแจกดาว เออเมื่อกี้ ป้าดผมว่าจบแล้ว โอนให้เลยร้อยดาว มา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  วันอาทิตย์เนี่ยมันดีนะผมว่านะเจอเด็กๆเยอะดีผมชอบวันอาทิตย์นะนะ เหมาะแก่การแจกจริงๆเลย มีคนรู้จักไหมจ๊ะใครที่ได้ดาวจากผมไปนะ น่าจะโอนเข้าก่อนห้าโมงวันอาทิตย์นะเออ แต่ถ้าใครโอนไม่เข้าติดต่อมาได้ภายในสามวันนะถ้าติดต่อเช้าภายสามวันก็ไม่รู้แล้วครับ เพราะผมมีหลักฐานอยู่ไงผมยังมีหลักฐานอยู่ โอเค ใครปาดได้ก็เอาไปเลยครับผม <laughs> เอาบัตรลูกเรือมาไม่ใช่เป็นตัวแฝงนะเว้ย มามามา ห้องเมื่อกี้อดไปครับผมซับผมออก โอเคครับผมไม่ต้องปาดผมแล้วมั้งดินจาไป โอเคดินจา เราก็ไม่ได้แจกสักทีครับผม <laughs> แซนต้าเพชรดินจาเป็นกำนองม่วง ล่วงจังเลย Nope. โอเคโอเค โอเค โอ้โหขนาดนี้ครับผม มาดิครับ เพื่อนผมปาไปแล้ว กดโหวตไปแล้วด้วย
นายนายนายสีม่วง ไอ้ม่วงอ่ะมันมีศพแล้วมันไม่รายงานรายงานศพอ่ะ สีม่วงอ่ะ
ใช่เปล่า
ไม่รู้ตอนแรกสีม่วงกับสีทับทิมอ่ะไม่รู้ใครป่านะที่ห้อง พยาบาลอ่ะไม่รู้ไม่รู้
เอ้ยพี่ฮีโร่เพชร เอฟ ซี ครับฮีโร่เพชร เอฟ ซี
อะไรคือฮีโร่เพชรเหรอเราไม่เคยดูอะ
เฮีย <laughs>
เดี๋ยวนะขาว สีม่วงมันยังไม่ได้เข้าห้องพยาบาลเลยไม่ใช่เหรอ เอ้ยสีสีขาวสีม่วงมันยังไม่เข้าห้องพยาบาลเลย
เออผมผมไม่รู้อ่ะผมไม่รู้เหมือนกันผมกำลังเดินไปห้องวงจรอ่ะ กดโหวตกันแล้วอ่ะไม่รู้ไม่มีข้อมูลเลยผมอ่ะ ก็นั่นแหละก็ข้ามมาก่อนก็ดีนะเพิ่งแตกตัวเดียวเอง ถ้าไม่มีข้อมูลอะไรเยอะ
ใครก็บอกได้นะผมเป็นนายอำเภอเพราะว่าตอนไฟดับอะชมพูเขาเดินไปตรงทางห้องห้องพยาบาลไม่ใช่เหรอสีม่วง
โอเค เฮ้ยถ้าในอำเภอป้าผมได้ผมให้เลยนะ ตัวปลอมครับตัวปลอม โอ้โหมาเลย มาเลยในอำเภอก็เอา <laughs> แต่โดนผมเล่นก่อนเปล่าไม่รู้นะ ผมก็เอาเรื่องเหมือนกัน เพราะว่าเราเราเราเล่นแรงไงเราไปนี่อย่างเดียวไม่ได้โอ้โห มึงเอ้ยต้องจะตามขนาดนี้นะ ปาดผมดีฟ้าถ้าจะตามขนาดนี้ โอเคโอเค โอเคครับผมคอยคอยคอย ไอ้เรื่องเนี่ยปล่อยไปปล่อยเดี๋ยวมันลั่นใส่ผมว่าไง โอเคครับได้สีเขียวครับผม เขียวเหนียวซับไปแล้วจ้าไอ้เหลืองก็ไปแล้วจ้า
โอ้โห เหลืองนายอำเภอมันยิงเราอะเหลืองนายอำเภอมันยิงเรานะโอเคไหม
เราอะเป็นนักสืบ
ผมไม่รู้ผมผมอยู่แต่ห้องแอดมินนะ
เออผมว่าน้ำตาลไปดีว่าเมื่อกี้ผมเองรู้สึกว่าเหลืองไปแก้ไฟแล้วมั้ง อืมเหลืองในอำเภอจริงหรือเปล่าวะ อืมไม่รู้นะผมผมว่าน้ำตาลไปดีกว่ามั้งผมก็ไม่อยากแพ้เหมือนกันอะเอาน้ำตาลไปก่อนเอาตัวแฝงออกสักตัวหนึ่งดีกว่า น้ำตาลไปก่อนสักตัวหนึ่ง
ไม่รู้อ่ะทำนายทับทิมขึ้นดาบแดงว่ะ ไม่รู้อ่ะ
มั่วมั่ว
คืออะไรไม่รู้อ่ะผมไม่รู้อ่ะอะไรคือดาบแดงอ่ะ ขึ้นดาบสีแดงคืออะไรครับ
ทำนายบทปลอมนี่ว่า
ไม่รู้ครับ
ก่อนใครลูกเรือโวนน้ำตาลไป
ปาดไปหมดยกเว้นโจ๊กตัวหนึ่ง
อีเป็นเป้าเนี่ย
เฮ้ยใครใครได้ เอ็ม วี พี ผมผมให้ร้อยดาวดีว่า เพราะมันไม่น่ามีใครป้าผมได้แล้วแหละ <laughs> โม้อีกแล้วไง เรียบร้อยโจ๊ก
โจ๊ก
โอเคทัพทีมเอาไปเลยร้อยดาว โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูทัพทีมก่อนแล้วมันดูยังไงวะเนี่ยต้องติดตามแล้วกันนะอ่ะ โอเคเป็นเพื่อนกันซะด้วยเป็นไปเลย นั่นแหละโอ้โหทัพทีมมันเติมนะกับผมอีกผมต้องไปเติมมันอีก <laughs> เฮ้ยแต่มันเขาไม่ผิดกติกาเออผมบอกว่าใครได้ เอ็ม วี พี ก็เอาไปเลยนะนั่นแหละเอาไปเลย เออไม่มีใครป้าผมได้เลยไง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะ นั่นแหละก็เขาตามตามกฎไง ไหนวะ ตามเวลา ที่ติดตาม โอเค ไอ ดี ทับทิมนะดูมันเติมกันดิ โอ้โห เอาไปเลยร้อยดาวเอาไปจักรจี้กินขนมเล่น นั่นแหละดูไอดีไว้ฮีโร่เพชรโอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะแซนต้าเพชรผมว่าวันนี้เราก็แจกไป เยอะอยู่นะแต่ผมต้องขอโทษจริงๆนะถ้าผม ไม่ได้แจกใครหรือยังไงนะเพราะว่า ผมก็ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นไงเออช่วงนี้ก็กินมาม่าอยู่เหมือนกัน <laughs> นั่นแหละก็ขอบคุณทุกคนนะผมที่ได้ช่วยกดไลค์ให้ผมนะขอบคุณครับนะครับผม โอเคถ้าใครอยากให้แจกยังไงอะไรยังไงนะก็คอมเมนต์มาได้เลยแต่ผมคิดไว้นะว่าทุกวันอาทิตย์นะ ไม่ไม่ไม่ใช่ทุกวันหรอก วันอาทิตย์บางวันนะอาจจะเข้ามาแจกอย่างนี้แหละใครปาดได้ใครอะไรมั่งอะไรเงี้ยเฮ้ยแต่อย่าแต่อย่ามาปาดผมทุกตานะเว้ยไม่ไหว <laughs> ก็นั่นแหละเอ้ยน่าทำว่ะวันอาทิตย์อะเพราะว่าเด็กๆเล่นเยอะไง เราจะแจกแจกมั้งนะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมจะโอนให้ก่อนห้าโมงนะถ้าใครที่ได้ไปอ่ะนั่นแหละ โอเคเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะไปแล้วบ๊ายบายเจอกันวัยรุ่นแซนต้าเพชร โอเค